คลิปที่แล้วผมไปซื้อของแมคโครเพื่อนๆบอกอยากเห็นตอนทำกับข้าวจัดไปครับพี่ชายไนเจลวันนี้มื้อเช้าทำเป็นไข่เจียวทูน่าก็ใช้ทูน่าครึ่งกระป๋องเติมชูรสเติมพริกเข้าไปใส่ไข่เนี่ยสี่ฟองนะครับผมกินไข่ทั้งฟองแบบที่บอกเลยว่ากินไข่เนี่ยทุกวันนะครับกินเป็นมื้อเช้าเติมแม็กกี้เข้าไปตีให้เข้ากันแล้วก็เติมมะนาวเข้าไปนิดหน่อยนะครับเติมมิติและรสชาติแล้วก็เวลาทำไข่เนี่ยเวลาเราเติมมะนาวใช่ป่ะไข่มันจะฟูแล้วก็รสชาติมันกลมกล่อมก็หน้าตาประมาณนี้นะครับจะไม่ได้แบบฟูเหมือนใช้น้ำมันนะครับเพราะว่าผมใช้เนยแค่ช้อนโต๊ะเดียวแล้วก็อบขนมปัง sourdough เนี่ยในหม้อทอดประมาณสามนาทีนะครับมื้อเช้าผมก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละบางวันก็จะกินเป็นไข่ดาวนะครับเดี๋ยวฟังเสียงขนมปังหน่อย อื้อหืออย่างกรอบเสร็จจากมื้อเช้าผมก็มาหมักไก่เอาไว้ทำกินต่อนะครับก็จะเป็นทัพเพอร์แวร์ละกิโลนึงนะครับนี่ด้านบนก็จะใส่เป็นผงเคจันส่วนด้านล่างก็จะเป็นผงกระเทียมนะครับแล้วก็ผงหัวหอม ใส่ซอสหอยไปช้อนโต๊ะหนึ่งแล้วก็น้ำมันงานะครับ จากนั้นก็จะใส่เป็นพริกไทยดำปิดท้าย เนี่ยหมักกินไว้อย่างนี้นะครับทัพเพอร์แวร์ละหนึ่งกิโลอ่ะลืมลืมเติมนะครับความหวานก็คือใส่หญ้าหวานเข้าไปนะครับซองหนึ่งต่อไก่กิโลหนึ่งประมาณนี้ผมแบ่งไก่กระเทียมมาอบในหม้อทอดนะครับไฟหนึ่งร้อยแปดสิบ สิบหกนาทีแล้วก็มาเตรียมเป็น carb วันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งนะครับใส่เกลือเข้าไปใส่ผง smoked paprika แล้วก็เครื่องเทศ Italian seasoning นะครับใส่เข้าไปแล้วก็น้ำมันมะกอกไปช้อนโต๊ะหนึ่งครับแล้วก็ปิดฝาจากนั้นก็เขย่าเข้าไปครับเขย่าเขย่าอ้าวสุดแล้วดูเปิดออกมาเจ้ามือกินเรียบแฮ่ <laughs> นี่นะครับเอาเข้าหม้อทอดสิบแปดนาทีไฟหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยครับอาหารผมง่ายๆประมาณนี้เลยคือหมักเสร็จปุ๊บเอาลงหม้อทอดแล้วก็ได้กินแล้วครับง่ายๆเลย เอาจัดไปนะครับอีกสักหนึ่งเมนูอันนี้เป็นเนื้อบดผัดหัวหอมนะครับใช้เนื้อกิโลหนึ่งแล้วก็หัวหอมซอยหั่นเต๋าเข้าไปนะครับเติมเกลือเกลือผมใช้ประมาณช้อนชาหนึ่งต่อเนื้อกิโลหนึ่งแล้วก็เติมผงกระเทียมหญ้าหวานคลุกให้เข้ากันนะครับแล้วก็พอเริ่มแห้งเนี่ยใส่ซอสหอยเข้าไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนะครับเป็นซีอิ๊วหวานนี่แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับจากนั้นก็เติมพริกไทยดำปิดท้ายแค่นี้เองง่ายๆเลยจบ กระทะนี้ผมก็เก็บไว้กินได้สี่มื้อนะครับใส่ทัพเพอร์แวร์ไว้กินสามมื้อแล้วก็วันนี้มื้อนึงนี่ประมาณนี้นะครับอาหารที่ผมทำเตรียมล่วงหน้าเห็นไหมว่าจริงๆทำอาหารในการลดน้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับผมใช้เมนูง่ายๆปรุงง่ายๆลองเอาไปทำตามกันดู